คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
นี่นะครับผมนะครับอโนนยอนะครับผมจะเดินทางมาทำพิธีขอโชคนะครับผมนะครับอยู่ที่ศาลปู่ดำนะครับทางทีมงานเฮาก็ได้มีโอกาสนะครับผมมาตามตัวเลขให้นะครับผมนะครับย้ำนะครับเด้อทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอนะครับผมนะครับตอนนี้เฮาก็มาฮอดมาถึงแล้วนะครับผมนะครับ ไปหาปู่กันนะครับว่าเพิ่นสิได้ตัวใดนะครับผม โอ้มาฮอดมาถึงนะครับท่านผู้ชม นะครับ มาฮอดมาถึงแล้วเด้อครับท่านผู้ชมนะครับผมนะครับเรื่องเล่าสิเป็นตัวใดจากนี้ไปนะครับท่านผู้ชมเตรียมสมุดและปากกาเด้อครับผมนะครับ
ถือว่าเป็นพี่น้องปองไปกัน ลูกหลานผู้อยู่นี่ให้ผู้ผมมาส่งมาทำอันทางอัน ครูบาเพิ่นเด้อ ลูกหลานอยู่นี่มาดูแลให้เพิ่น ไปสร้างบารมีเพิ่นก็สิช่วยเหลือจนเจือเฮาดอกเพิ่นเหลือตัวดอก ลูกหลานนี่สำนองสำนุงเด้อปู่เด้อไปใส่มาใส่ให้เบิ่ง เดี๋ยวเป็นน้องเป็นนุงบ่ได้มาขอโชคขอบารมีจังไดก็ปู่เปิดที่เปิดทางให้เพิ่นเด้อเปิดหูแก้วตาทิพย์เด้อปู่เด้อ นั่งสมาธินั่งเฮ็ดเลขเฮ็ดตำบกขมนยังไงเขาให้ได้ให้ดีเด้อ เอาขอนำเทวดาอารักษ์16ชั้นฟ้า15ชั้นดินผู้เป็นที่เป็นไทยนี่ละ ให้เขาหาครูบาอาจารย์เด้อ เอา
เทียนลอยมันมีเลยพระอาจารย์ ถ้าลงไม่เนาะ
ขันออกใหม่มาเลยหาครู แต่ก็ให้พอนั่นละ ก็ได้ผู้พระสั่งพระแปลงผู้เฮ็ดหยังก็ได้เขาหาครูบาเพิ่นก็สิไปขอบารมีน้ำยาอุสา จะได้ไก่ซอยลูกซอยหลานเด้อที่ว่าจะหาปันลือ ปักลงนี่น้ำ ปักลงเก้าดอกเร็วไป
ครับท่านผู้ชมนะครับผมตอนนี้อนยก็กำลังสิเดินทางไปหมองที่สิเฮ็ดพิธีนะครับเด้อนะครับ ก็ติดไปนำกันนะครับผมนะครับสำหรับตัวเลขสิเป็นตัวใดนะครับพี่น้องเฮานะครับผมก็โปรดใส่วิจารณญาณนะครับผมในการรับชมเด้อ นะครับ
อยู่ครับพอดี ตอนนี้ อาจารย์เบญจ กำลังเข้าไป
ไปมานํกันเด้อเข้ามาในกลางป่าเลยครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง
ตอนทำพิธีไม่มีเสียงนะครับ ผมตอนนี้ก็อาจารย์กำลังเตรียมนะครับผม
อาจารย์ไม่ เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยว ตัวใดล่ะ
เดี๋ยวสูบเก็บให้เพิ่น
เอาไว้นี่บ่
เอาไปให้เพิ่นแล้ว
เปียกเบิดอาจารย์เปียกเบิด มันเปียกแล้วนะครับเปียกเนี่ย
ครับท่านผู้ชมนะครับเด้อนะครับเมืองเอาเด้อครับเด้อเป็นตัวใด
สดบ่
นะครับเห็นเป็นตัวใดเนาะ FC เฮานะครับผมนะครับ
นี่สอง
ครับขาวนี่3โตในบาทนี่2โต นะครับนะครับผมนะครับ นะครับเดี๋ยวเราจะไปเมืองอีกทีนึงนะครับเด้ออยู่ในผ้าขาวนั่น3โตนี่จะเป็นตัวใดนะครับเดี๋ยวให้พ่อใหญ่นายเราเป็นคนถือบาทไปนะครับผมไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อ นะครับผมนะครับมาตามไปนะครับ หลังจากที่ ได้ตัวเลขมาแล้วนะครับผมนะครับอาจารย์น้อยเพิ่นก็ ให้เห็น2โตก่อนนะครับแต่3โตนี้อยู่ในห่อผ้านะครับผมเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าในห่อผ้าขาวนั่น3โตนั่นสิเป็นตัวใดนะครับแล้วก็วันที่12นะครับผม เป็นโต confirm แล้วเนาะอาจารย์เนาะ ครับอาจารย์บอกว่าวันที่12นี่คือเป็นโตที่ยืนยันคือบอกง่ายโค้งสุดท้ายครับบ่มีเพิ่มบ่มีเติมแล้วเนาะอาจารย์เนาะ ครับผมนั่นคือโตที่ให้พี่น้องนำไปลงทุนได้เลยนะครับผมนะครับ วันที่12เด้อพี่น้องเอามีนัดกันอีกทีหนึงนะครับ อาจารย์ก็เหงื่อแตกแล้วครับพี่น้องเอาอีหลีครับข้างใน พุ่มแห้ง นี่คือ3ตัวเด้อพี่น้องเฮานะครับผมนะครับนี่คือตัวเลข3ตัวนะครับผม นะครับนี่คือตัวเลข3ตัวนะครับผม
เดี๋ยวเราจะไปใส่
นี่2ตัวนะครับ
ขอบุญขอคุณขอโชคขอลาภ ปูดำนะครับเด้อปูขุนหาญชาญชัย
เลขตัวนี้คือกันได้กับว่าหัน ตัวหนึ่งเป็นพญานาคแต่ว่าคู่นี้ งามอยู่ด้วยนี่คันผู้ตีเป็นกับ โอ้มันต่อกันได้ตัวนี้ เดี๋ยว มันหันหัวสิ
นี่ เฮ้ย
อันนี้ ลัทธิอยู่นี่ อาจารย์เราสรุปลัทธิของเราแต่ว่า
เอาขึ้นไปทึ่งมั้ย
เอาขึ้นมาทึ่ง
ยกมาหมด
นี่มันเป็นทึ่งนะครับเด้อมีสามตัวเด้อพี่น้อง
อีกบ่เรียนหลายเห็นบ่ โอ้เดียวไปเลย
อาจารย์เพิ่นเปิดสามตัวก่อน อันนี้สามตัวอาจารย์
ครับผม
เปิดไฟ อันนี้สามตัวครับ
ขอให้ญาติโยมเขาเด้อ พี่น้องเขาได้ทุกคนใครที่รับชมก็ให้ได้เด้อ
358 853
โอ้ ตรงกับเลขพระประธานเลย เลขพระประธานพ.ศ. 58ที่ว่า
39
398มันบ่นี่แม่นบ่
358 398ก็ได้9858
อาจารย์เอาผ้าขาวปูครับ
อาจารย์เอาผ้าขาวปู398เนาะ
สวยงามมาก
ปูเน่าเลยครับปูเน่า
358
98 358ได้ครับเด้อ
358 398ก็ได้
ให้อาจารย์เพิ่นเลี้ยงเอา ครับเพิ่นอยากจะอยู่หลักร้อยหลักสิบไปเพิ่นเลี้ยงเอา
เสาเดียวจบเลยบ่นี่
แม่นปูดำปู
ตัวใดออกก่อนบ่นี่เอาบอกพี่น้องเขากัน ตัวนี้ออกก่อนติ
หน่วย 10
หน่วย 10
10 ร้อย
39
ส่งไฟทางนี้นะครับ
398
ส่งไฟเลย
สองตัว
อันนี้คือสองตัวนะครับ
นี่เป็นสองตัวนะครับสองตัว
อันนี้เลข
สองตัว
มันเบิ่งจักได้ก็เป็นเลข8นี่
ครับอันนี้เป็นสองตัว สองตัว
แต่ว่าก็ แนวทางก็ฝันเห็นพุทธรูป วันสองสามมื้อที่แล้วนี่ฝันเห็นพุทธรูปเห็นตะลมพายุปังเข้ามาก็เห็นแต่ตะหัวพุทธรูปองค์บักใหญ่ แต่ว่าองค์อ่อนหัวบักใหญ่พุทธรูป องค์ขาวองค์อยู่กลางเดินนั่น บัดนี้ ฝันว่ามีคนสู่กันคนเข้ามา12คนมีคนอยู่วัด3คนตัดหัวเขาข้อขาดหมดตัดคน12คนนั่นคนเลยคนเข้ามา12คน2558
ซื้อมากกว่าแล้วกว่าสีมาเนี่ยครับ
58
ซื้อมากกว่าบ่ครับครับนี่แหละ ครับได้มาตรงเลยครับ
โอ้ผมชิมลูกยาว
ครับ
ได้สามตัวตรงเลยตัวนี้
ครับได้สามตัวตรงเลยครับ
หกตัวเลยบ่
ครับ
เดี๋ยวเข้าครับพี่น้อง
นี่นะครับ
358
โอ้
มาตรงเลยมาตรงกับขันน้ำมนต์พระอาจารย์เลย
หกตัวเป็นยังก็
358 6ตัว684
4 3 5 8
นี่คือบ่ได้เตรียมตัวมาก่อนเลยเนาะ
บ่อะไรครับบ่อะไร ซื้อ
เดี๋ยวไทยนาคนเตะรางวัลที่หนึ่งก่อนนี่ ก็นี่วะ
นี่ครับ
รางวัลที่หนึ่งนะครับ
ครับครับช่วงมันช่วงมันครับ นี่แหละครับ
อันพระอาจารย์อันพระสั่ง
เทิงเด้อ ตรงของพระอาจารย์
ตรง
สองตัวตัดเราต้องเท่ากันบ่
แม่ตัดเอาเลยสองหาง
ลอตเตอรี่ครับ
ไอ้พุทธรูปองค์นี้สร้างพ.ศ. 2558ฝันเกี่ยววัง2-3 มื้อที่แล้วนี่ฝันเกี่ยวว่าพายุเข้ามาบัดที่นี่พุทธรูปพังหมด เดี๋ยวแต่หัวนี่ใหญ่คักเลยใหญ่คักแต่ว่าหัวเพิ่นลอยอยู่บัดนี้ มีคนเข้ามาในวัด12คน
วิทยาเสียน
เข้ามาบัดที่นี่คนอยู่ในวัดมีคนอยู่ในวัดอีก3คนเขาไปฟันคนนั้นข้อตัดข้อขาดหมดเลยตัดคน12คนข้อขาดหมดเลย หมายความว่าจังไดนี่เลขนี่1 1ก็ได้12 ก็ได้
ถือกับตัวเราเลย
52ก็ได้358
ประทับใจเลย
ลดลงมาจากน้อยกับ258 258 358นี่5 52
ผมซื้อลอตเตอรี่มาตรงกันพอดีนะ358นะ
เพิ่นเบิ่งเอาให้พี่น้องเขาเบิ่งเอา FC เขาเบิ่งเอา
อาจารย์ ผมเลือกเลยนะ ผม
แต่ว่าที่เปิดให้เบิ่งนี่เด้อบัดนี้
ไม่ก็ตรงกันแต่อาจารย์
มึงไม่นะครับพ่อมึงไม่นะมีใบพอเราซื้อมาใบเดียวเด้อพี่น้อง
มันได้จังซี่ ต้องหันได้อยู่วัดเฮามันได้จังซี่ที่ว่าได้16บ่หัน
อันที่จริงผมซื้อมา58มา58 85
โอ้หลายตัวนี่58
ผมเล่น8558เลย
นี่16บัดที่นี่ตัวนี้คือกันบ่บัดนี้เอา
แต่ตัวนี้ตรงแต่ตัวนี้ตรง
ครับ
ตัวนี้ตรงเลยเนี่ยตัวนี้ตรงกับตัวนั้นได้358
อาจารย์เห็นใบเดียวครับหัน
ผมมัก
ใบเดียว อาจารย์เห็นหัว
83
เอาเด้อพี่น้องเด้อเอาเด้อโชคมาโชคมา กู้ให้แล้ว
ด้วยนะ885
85
บัดที่นี่ก็บ่ต่างกันดอกตัวนี้ก็คือกันนี่
883ครับก็ตามเลน
ก็เลขอยู่ในนี่ล่ะ เลขอยู่ในนี่
83 58ครับ
แมน
แนวเห็ดก็ใส่คือกันนั่นล่ะ
แค่นี้เนาะ
แล้วก็
เอาเว้าใส่กันว่า3กับ5ผม
จับรางวัลที่หนึ่งบ่ครับ
จับวันที่หนึ่ง
ครับ
จับวันที่หนึ่ง
อย่าลืมไปทำบุญนั้นเลยเด้อรางวัลที่หนึ่งก็ได้
ครับเพิ่นให้
รางวัลที่หนึ่งไปทางไปเที่ยวทางอุดรนั่นเลยเด้อ
พูด
นี่เด้อครับ
58ติดมายาเลยครับ
ซื้อมาหาใบแต่ว่าตัวนี้มันจะมาตรง358
398นี่ครับผม
358นี่ใบเดียว358นี่ใบเดียว358ว่าสามารถแบ่งไม่ได้เลย
358นะครับตรงกับเลขของ
ต้องซื้อเลขมัน
ครับ
คนนะผู้ใดก็ได้ มีโศกมีคน
แต่ก็ยืนยันอีกทีหนึงก็คือวันที่12นะครับอาจารย์นะครับยืนยันกับ FC เนาะวันที่12
อันโทรศัพท์อยู่ไสพญานาคอยู่ไส มาถ่ายเอาไว้เด้อของเฮาโทรศัพท์เฮามาถ่ายเบิ่ง
358นะครับกับ5
ตรงกันโดยบังเอิญนะครับ
ตรงกันโดย เลขเข้าไปท่านเขาก็58 สำบักเอาสำเขียนเอานี่ตัวนี้ก็ดี แปดตัวนี้สำเขียนเอา ให้เบิ่งดีๆเด้อเลขอยู่นี่เด้อบ่ไปใส่เด้อนี่ เลขอยู่ในนี่ละบ่ต้องไปใส่บ่ต้องไปใส่ไกล มันให้แล้ว
สรุปแล้วล่ะ
เสร็จแล้ว
นั่นน่ะ แค่นั้น
สรุปแล้วล่ะ